สวัสดีครับแฟนๆบ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live ทุกท่านครับ วันนี้บ่าวโจ้มีเรื่องราวที่มากกว่าแค่ข่าวครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ครับ ปรากฏการณ์ของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ที่คนทั้งประเทศพร้อมใจกันเรียกว่า ลูกสาวแห่งชาติ น้องต้นข้าวสุปรียา ชั่วโมงนี้บ่าวโจ้ขอบอกเลยครับว่า ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งความร้อนแรงของเธอได้จริง ๆ ครับ เพราะเธอกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ พร้อมกันถึงสองเรื่องราว ทั้งในโลกออนไลน์และบนเวทีจริง เรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ข่าวแรก ที่แฟนคลับทั่วประเทศกำลังตั้งตารอคอยกันแบบแทบจะหยุดหายใจครับ นั่นคือ ซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างเป็นทางการ ของน้องต้นข้าวสุปรียาครับ นี่ไม่ใช่แค่การออกเพลงใหม่ของนักร้องเด็กคนหนึ่ง แต่นี่คือการเดินทางครั้งสำคัญ ของตู้เพลงเคลื่อนที่ที่มีชีวิต เด็กหญิงที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พรสวรรค์และพรแสวงนั้น ยิ่งใหญ่เกินวัยจริง ๆ ครับ บทเพลงแรกในชีวิตของเธอถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเป็นของขวัญจากใจที่จะมอบให้แฟนคลับทุกคน ที่เปรียบเสมือนครอบครัวที่สอง ที่คอยโอบอุ้ม และสนับสนุนน้องมาตลอดเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ กระแสความคาดหวังต่อเพลงนี้ ต้องบอกว่ามหาศาลครับ แฟนๆ ไม่ได้แค่รอฟัง แต่พวกเขากำลังรอผลงาน masterpiece จนถึงขั้นยกให้เป็นซิงเกิลแห่งปีตั้งแต่ยังไม่ปล่อยเพลงเลยทีเดียว
เมื่อแม่วุ้นซึ่งเป็นหนึ่งในแฟนคลับตัวยงที่ติดตามน้องมาตั้งแต่ต้น ได้ออกมาโพสต์ แสดงความคิดเห็นที่กลายเป็นไวรัลและสะท้อนหัวใจของแฟนคลับนับแสนครับว่า ถ้าเพลงซิงเกิลแรกของน้องต้นข้าว เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา และมี เอ็ม วี ประกอบด้วย รับรองวันเดียวร้อยล้านวิวแน่ ๆ
บ่าวโจ้ขอวิเคราะห์ตรงนี้ครับว่าทำไมแฟนๆ ถึงอยากให้เป็นเรื่องราวชีวิต ก็เพราะชีวิตของต้นข้าวสุปรียา มันคือแรงบันดาลใจครับ มันคือเรื่องราวของนักสู้ตัวน้อย ที่ใช้เสียงร้องอันบริสุทธิ์และทรงพลัง ฝ่าฟันอุปสรรคจนกลายมาเป็นความหวังและรอยยิ้มของคนทั้งประเทศ นี่คือเหตุผลที่ทุกคนพร้อมจะเทใจสนับสนุนบทเพลง ที่เป็นเหมือนบทบันทึกชีวิตของเธอนั่นเองครับ โดยการเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์นี้จะเกิดขึ้นในรายการสุปริยามหาลาภ episode สาม ครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นตอนที่พิเศษที่สุด ไม่ใช่แค่เพราะเราจะได้ฟังเพลงใหม่เป็นครั้งแรก แต่เราจะได้เห็นการรวมตัวของครอบครัวแท้ๆของน้องต้นข้าวด้วยครับ นี่คือการตอกย้ำความเป็นตัวตนและรากเหง้าที่หล่อหลอมให้เธอเป็นเธอในวันนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความร้อนแรงของลูกสาวแห่งชาติยังไม่หมดแค่นั้นครับ ถ้าซิงเกิลแรกคืออนาคตที่เรารอคอย เรื่องที่สองที่บ่าวโจ้จะเล่าคือปัจจุบันที่พิสูจน์ความเก่งกาจของเธอครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆที่วัดควางทองจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่นั่นเกิดปรากฏการณ์ว้าวบนเวทีถึงสองครั้งซ้อน ว้าวแรกคือการเปิดเวทีครับ ตู้เพลงต้นข้าวไม่ได้เลือกเพลงธรรมดา แต่เธอเลือกเพลงครู เพลงระดับชาติอย่าง ล้นเกล้าเผ่าไทย มาโชว์พลังเสียงสะกดคนดูทั้งงาน ให้ขนลุกซู่ไปกับความงดงาม และพลังเสียงที่เกินวัย สิบสาม ปีไปไกลมากครับ แล้วว้าวที่สอง นี่คือไฮไลท์ที่บ่าวโจ้ต้องยกนิ้วให้ในความเป็นมืออาชีพของเธอครับ ระหว่างโชว์เกิดเหตุสุดวิสัยครับ อุปกรณ์หูฟังหรือไมโครโฟนเกิดมีปัญหาขัดข้อง จุดนี้ศิลปินหลายคนอาจจะเสียศูนย์หรือช็อตไปแล้วครับ แต่ไม่ใช่กับต้นข้าวสุปรียาครับ เมื่อเกิดเหตุขัดข้อง ครูนิว ครูผู้สร้างและผู้ดูแลน้องต้นข้าว ต้องจำใจวิ่งขึ้นเวทีมาเป็นพิธีกรจำเป็นครั้งแรก เพื่อช่วยแก้สถานการณ์ แต่ใครจะไปคิดครับว่า วิกฤตครั้งนี้มันจะทำให้เราได้เห็นเพชรเม็ดงามที่ชื่อต้นข้าวส่องประกายเจิดจ้ากว่าเดิมครับ น้องต้นข้าวไม่เพียงแต่ไม่ตื่นตระหนก แต่เธอยังใช้ไหวพริบที่มี โต้ตอบกับครูนิวอย่างธรรมชาติ กลายเป็นว่าครูนิวปูมุก ลูกศิษย์ต้นข้าวก็รับมุก ทั้งคู่โต้ตอบกันทันควัน ชนิดที่ว่าหัวเราะตามกันไม่ทัน เปลี่ยนจากเวทีคอนเสิร์ตที่เกือบจะล่ม ให้กลายเป็นเวทีทอล์กโชว์ที่สนุกสนานที่สุดครับ แฟนๆ หน้าเวทีถึงกับยกฉายาใหม่ให้ทันทีว่า นี่คือการแจ้งเกิดของคู่หักไมค์พังคณะใหม่ของวงการ เห็นไหมครับคุณผู้ชม สองเหตุการณ์นี้มันตอกย้ำให้เราเห็นเอกลักษณ์ที่แท้จริงของต้นข้าวสุปรียา ซิงเกิลแรกที่ทุกคนคาดหวัง แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวและแรงบันดาลใจที่เธอสร้าง ส่วนเหตุการณ์ที่วัดกวางทอง แสดงให้เห็นไหวพริบและความเป็นมืออาชีพที่เธอมี นี่คือศิลปินที่สมบูรณ์แบบครับ เสียงดี มีเสน่ห์ ไหวพริบเยี่ยม และมีหัวใจเป็นนักสู้ นี่คือก้าวสำคัญของเด็กหญิงผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินวัย ที่กำลังจะนำพาประวัติศาสตร์หน้าใหม่ มาสู่วงการลูกทุ่งไทยครับ มาร่วมส่งกำลังใจให้เธอ และรอติดตามซิงเกิลแรกของเธอกันครับ บ่าวโจ้เชื่อว่ามันจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ทุกคนต้องจดจำ และสำหรับแฟนคลับท่านไหนครับ ที่อยากจะไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวสุปรียากันแบบสดๆติดขอบเวที บ่าวโจ้มีคิวงานมาแจ้งให้ทราบกันครับ พี่น้องใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ วันนี้หรือคืนนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ที่วัดดงคลับจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ พบกันที่วัดพุนน้อย จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ที่วัดเฉลิมอาสน์จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ที่วัดศรีมงคล จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ที่วัดบึงน้ำรัก จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ที่วัดตาผา จังหวัดราชบุรีครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คิวงานแน่น ๆ แบบนี้ ไปให้กำลังใจลูกสาวแห่งชาติของพวกเรากันเยอะ ๆ นะครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว กับมหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ จากรายการประกวดร้องเพลงเรตติ้งอันดับหนึ่ง ในงาน ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ งานนี้พร้อมยกทัพเหล่านักแสดงและศิลปินจากช่องวันสามหนึ่ง ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์และเหล่าบรรดาแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุน ที่ใครหลาย ๆ คนคิดถึงไปเจอกันได้อย่างแน่นอนครับ ขอย้ำนะครับว่า ชมฟรีกันแบบเต็มอิ่ม ทั้ง สี่ สถานที่ใน สี่ จังหวัดตลอด สี่ สัปดาห์เต็ม เริ่มต้นกันที่จังหวัดชลบุรี ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดนินจาอมตะ ต่อกันที่จังหวัดปทุมธานี วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดชัชวาล ไปกันต่อที่จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดเซฟวัน และปิดท้ายกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ นอกจากคอนเสิร์ตแล้ว ภายในงานยังมีบูธกิจกรรม และการจำหน่ายสินค้ามากมายจากผู้สนับสนุน พร้อมให้คุณได้ลุ้นเป็นผู้หมุนวงล้อ รับเงินกลับบ้านไปด้วย และที่พิเศษสุดๆ กับการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัล สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บ เรียกได้ว่าเป็นการยกรายการดวลเพลงชิงทุน ไปไว้ตรงหน้าคุณกันเลยทีเดียวครับ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาหรือ สี่ โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วพบกันกับงาน ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สนับสนุนโดยจุฬาเฮิร์บนะครับ และนี่ก็คือข่าวพิเศษทั้งหมดจากบ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live ครับ สวัสดีครับ